สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาขึ้นเงินนะคะ ถูกลอตเตอรี่สองใบนะคะ ชื่อธัญรัตน์คิดถูกนะคะ อยู่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เรียกชื่อเล่นๆว่าบอสไลนะคะ วันนี้นะคะถูกรางวัลนะคะ มาขึ้นลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการบูชานะคะ จากการสั่งซื้อนะคะ กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ของอาจารย์เมย์นะใช้มาไม่ถึงสิบวันนะคะ เพื่อน จากที่ไม่เคยถูกรางวัลเลยนะคะคราวนี้นะคะ โชคดีนะคะ วันนี้นะคะมาขึ้นเงินก็ เอาลอตเตอรี่มานะคะ เงินเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ กระเป๋าเรียกทรัพย์อาจารย์เมย์นะคะ ได้จริงนะคะ ขอบคุณอาจารย์เมย์นะคะ ขอบคุณแม่แหม่มนะคะ ที่แนะนำสิ่งที่ดีๆมาให้นะคะ กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ของอาจารย์เมย์วันนี้นะคะ เป็นผลจริงนะคะ เพราะว่า ทำตามที่อาจารย์แนะนำทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่รับกระเป๋ามานะคะ ก็มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ จากที่เก็บเงินไม่อยู่นะคะ ได้เงินมาปลดหนี้นะคะ เก็บเงินไม่อยู่ แล้วก็ จากที่ใช้จ่ายเยอะนะคะ มีรายจ่ายเยอะนะคะ เดี๋ยวจ่ายโน่นนี่เยอะแยะมากมาย ทีนี้วันนี้นะคะ โชคดีนะคะ งวดนี้ถูกลอตเตอรี่ค่ะ ถูกลอตเตอรี่สองใบนะคะ ได้ผลจริงนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอาจารย์เมย์ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ